แล้วสิ่งที่ท่านจะต้องออกแบบนักธุรกิจทุกคนที่จะทำธุรกิจเนี่ยออกแบบสำรวจตัดถนนทำบ้านจัดสรรวางแนวถนนได้องศามังกรไหมสิงคโปร์เขาตัดถนนมังกรห้าสายลงทะเลแล้วเขาเจริญทั้งประเทศอันนี้คือเคล็ดลับที่หนึ่งทีนี้การก่อสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างเนี่ยวางได้ตำแหน่งองศามังกรไหมเปิดทางเข้าในภูมิที่ดีไหม อันนี้คือสิ่งที่จะต้องออกแบบในส่วนที่สองแล้ว ท่านสังเกตเห็นไหมฮะว่า เมืองนอกเนี่ยเขาเปิดคาสิโนมาเก๊าหรือสิงคโปร์เนี่ยเขาเปิดคาสิโนเนี่ยสถานบันเทิงคาสิโนการก่อสร้างต่างจากบ้านที่อยู่อาศัยบริษัทสำนักงานนะฮะเพราะมันจะมีเคล็ดลับพิเศษ นะครับเสร็จแล้ว สภาพโดยรอบภูมิสถาปัตย์ภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้ทิศไหนขุดสระวางน้ำแล้วเหนื่อยทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือถ้ามีน้ำเหนื่อยทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ถ้าปลูกต้นไม้สีแดงเก็บเงินไม่อยู่สุขภาพไม่ดีนะครับ แล้วก็ป้ายคัทเอาท์โปสเตอร์จะใช้สีอะไรติดทิศไหนขนาดได้ตามตลับเมตรฮวงจุ้ยไหมนะครับจะใช้ม่านใช้พรมใช้ของประดับตกแต่งอาคารใช้ม่านสีฟ้าทั้งหลังเนี่ย ถ้าทำธุรกิจการค้าเนี่ยจะเหนื่อยนะครับถ้าสีแดงเก็บเงินไม่อยู่สีฟ้าสีดำสีเงินสีเทาลูกค้าไม่ดีลูกน้องให้ไปเก็บเงินพาเงินไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับเพราะฉะนั้นมัธนศิลป์เนี่ยก็ต้องรู้ประตูหน้าต่างได้ขนาดที่เป็นมงคลไหม นะครับประตูมาตรฐานจะมีเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะครับเจ็ดสิบจะบางใบเหลือหกสิบแปดดีแปดสิบบางใบเหลือเจ็ดสิบแปดท่านลองเลื่อนดูใครที่ดาวน์โหลดแล้วเจ็ดสิบแปดโรคภัยเบียดเบียนเพราะฉะนั้นบ้านจัดสรรเดี๋ยวนี้ใช้ประตูแปดสิบคนที่ไปอยู่จึงมีคนป่วยในบ้าน นะฮะจนจนถึงขั้นป่วยติดเตียงอันนี้คือเคล็ดลับและตอนนี้ก็มีคนทำประตูขนาดแปดสิบสามให้เหลือแปดสิบเอ็ดซึ่งเป็นขนาดที่ดีขายแล้วแต่ทุกคนไม่รู้สิ่งต่างๆในโลกนี้มีหมดแล้วเพียงแต่เราไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงที่ดี เสื่อผืนหมอนใบจากเมืองจีนมาเขามีตลับเมตร มาเขาวัดเขาสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมคนเป็นคนธาตุไฟถ้าไปไฮไลท์ผมเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมหรือคนธาตุดินไปไฮไลท์ผมเป็นสีทองเนี่ยเราก็จะเหนื่อย นะครับ เครื่องประดับก็เช่นเดียวกัน การออกแบบเว็บไซต์นะครับทำยังไงให้เว็บไซต์ของท่านขายของออนไลน์ได้ดีก็มีเทคนิค แล้วท่านผลิตสินค้าขายนะฮะขายอะไรบรรจุภัณฑ์ควรจะขนาดเท่าไหร่ใช้สีอะไรนะครับการจัดอีเวนต์ในงานเนี่ย จะหันตรงตำแหน่งไหนท่านจะเลือกบูธไหนนะครับใช้สีอะไรทิศไหน แล้วก็การกระตุ้นโชคลาภอันนี้คือหัวใจของการออกแบบ Design and Feng Shui นะครับที่จะต้องใช้ถ้าทุกคนทำได้ตามนี้เจริญรุ่งเรืองแน่นอนอันนี้เป็นนวัตกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือเต็มใจนำเสนอ ข้อมูลแอพพลิเคชันนี้สามารถดาวน์โหลดเป็นเครื่องมือฟรีป้อนข้อมูลได้ห้าคน นะครับถ้าต้องการใช้มากกว่านั้นเนี่ยก็ขอสนับสนุนนะครับ ทีนี้ถามว่าค่าเรียนฮวงจุ้ยเนี่ยแพงไหมนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยเห็นปุ๊บดาวน์โหลดใช้ได้เพราะมีพื้นความรู้แต่บางคนต้องเรียนนะครับแล้วก็หลักสูตรเนี่ยถ้าท่านสนใจก็จะมีการเรียนเพื่อการใช้แอพพลิเคชันเรียนเพื่อจะจัดฮวงจุ้ยเลือกที่ดินออกแบบก่อสร้างตกแต่งอาคารสถานที่บริหารจัดจัดการงานบุคคลตามหลักฮวงจุ้ยหรือต้องการที่จะเรียนศึกษาเป็นที่ปรึกษาธุรกิจด้านฮวงจุ้ยนะครับเดี๋ยวนี้มีคนสนใจที่จะอยากจะเรียนกันเยอะแต่ส่วนใหญ่ที่กรุงเทพเนี่ยไปเรียนแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะไม่มีเครื่องมือ แล้วก็ กระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามทำมาสิบปีแล้วเพิ่งประสบความสำเร็จในปีนี้นะครับส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่คุ้มค่าการลงการพัฒนาเราไม่ได้ทำในรูปแบบของ บุคคลหรือบริษัทเดียวเป็นรูปแบบหน่วยงานภาคีร่วมนะครับโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มีการบ่มเพาะธุรกิจให้เกิดความสำเร็จโดยอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือนะครับเป็นโครงการสตาร์ทอัพนะครับผู้พัฒนาก็คือบริษัทบ้านดีฮวงจุ้ยเด็ดโดยผมเป็น ซี อี โอ นะครับแล้วก็ ต้องการที่จะ train หรือแนะนำบุคคลให้มีความรู้และไปขยายสร้างความเจริญให้กับประเทศชาติได้นะครับจะเผยแพร่ในโรงเรียนปัญญาภิวัฒน์ทำเป็นหลักสูตรมีการสอนนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องความเชื่ออย่างเดียวเป็น เรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะครับแรงบันดาลใจมาจากคลิปที่ผมเปิดให้ทุกท่านดูนะครับแล้วก็กำลังใจมาจากอาจารย์อ้วนหรืออาจารย์ธัญญนุภาพนะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปที่อาจารย์พูดไว้ในงาน TEDx ว่าความเชื่อของคนเราเนี่ยทำให้เป็นวิทยาศาสตร์และสร้างโลกยังไงนะครับ คลิปนี้ดูแล้วเหมือนตลกแต่เป็นคลิปที่สำนักนายกรัฐมนตรีทำ แล้วก็แอพพลิเคชันตัวนี้เนี่ยกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นคนให้ทุนจัดทำเพราะฉะนั้น ท่านใช้ได้อย่างมั่นใจเลยว่า เป็นของจริงนะครับไม่ใช่ของงมงายนะครับทดลองนำไปใช้ดูนะครับ ยอดฮวงจุ้ยบอกได้เลยว่าเป็นเคล็ดลับพลิกชีวิตและธุรกิจให้ทุกท่าน นะครับผมมีสำนักงานอยู่ที่ หมู่บ้านพฤกษาวิวนะครับถ้าเข้าไปในบิ๊กซีแล้วก็เลี้ยวมาตาม เส้นทางในหมู่บ้านพฤกษาวิวเนี่ย ออฟฟิศจะอยู่ตรงปลายสุดที่จะออกไปพอมินาด้านะครับเป็นอาคารพาณิชย์สองสองชั้น นะครับจะมีเอกลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้น ความเจริญรุ่งเรืองตอนนี้อยู่ในสมาร์ทโฟนของทุกท่านแล้ว ท่านสนใจสแกน คิว อาร์ Code ดาวน์โหลดใช้แนะนำให้คนรู้จักกันดาวน์โหลดใช้พิสูจน์ได้ด้วยตนเองว่าสิ่งนี้ สามารถพลิกชีวิตและธุรกิจให้ท่านได้นะครับ